สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อก็จะพาเพื่อนๆมาสอบถามข้อมูลกับรถในเส้นทางสอยดาวนะคะ อ่ารถในเส้นทางสอยดาวก็ จะผ่านจังหวัดสระแก้วด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ไปสอบถามข้อมูลกับ พี่โอกันนะคะพคลของเราเดี๋ยวตามพี่อ้อมาเลยค่ะตามกันมานะคะ พี่โอสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชมนะคะอันนี้เป็นมินิบัสนะเดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อน เป็นมินิบัสยี่สิบที่นั่งนะคะเป็นมินิบัสหมดแล้วหรือว่ายังเป็นรถตู้อยู่พี่โอ
ก็ยังมีอยู่บางส่วนครับ
ยังมีรถตู้อยู่นะคะ
ส่วนมากก็เป็นมินิบัส
อ๋อส่วนมากจะเป็นมินิบัสแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาถามข้อมูลในการเดินรถกับพี่โอกันนะคะ ข้อมูลของเส้นทางรถสระแก้ว สระแก้ว
สอยดาว
สระแก้วสอยดาวจังหวัดสระแก้วอ๋อไม่ผ่านสระแก้วด้วยอ่ะ เรา ผู้โดยสารเขาจะไปซื้อตั๋วกัน อ่าอาคารไหนคะพี่
อาคาร C โต๊ะสิบเอ็ดครับ
อ๋ออาคารอาคาร C ช่องสิบเอ็ดนะคะ
ครับช่องสิบเอ็ด
อาคาร C ช่องสิบเอ็ดค่าโดยสารกี่บาทอะพี่ตอนนี้
สามร้อยครับไปสอยดาว
ไปถึงสอยดาวสามร้อยเลยแล้วถ้าเราลงสระแก้วล่ะ
ครับ ก็สองร้อยสามสิบครับ
อ๋อตามระยะทางนะคะ
ตามระยะทาง
แล้วรถเราผ่านไหนมั่งอะพี่
ก็ผ่านแปดริ้วพนมสารคาม
ปิดประตูพี่พี่พี่โอปิดประตูก็ได้เสียง อ๋อเฮ้ยผ่านแปดริ้วผ่านพนมด้วย
ครับแปดริ้วพนมสารคามครับแยกสาขวัญเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็น ครับไปจนถึงวังสมบูรณ์แล้วก็ไปสุดที่สอยดาวอำเภอตำบลป่าตงอำเภอสอยดาว
อ๋อ อืม
ครับ
แล้วรถออกมีตั้งแต่กี่โมงมั่งคะพี่กรุงเทพจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพไปก็ตั้งแต่เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงไปเลยแปดโมงครึ่งครับ แล้วก็ประมาณสิบโมงเที่ยง
อ๋อ
บ่ายสองโมงสี่โมงเย็นประมาณนั้นครับคาราช่วง
อืม ผู้โดยสารก็จะเน้นก็เที่ยวแรกกับคันสุดท้ายอะพี่คันสุดท้ายเราจะหมดสี่โมงเย็นทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณครับอย่างวันเนี้ยห้าโมง
อ๋อถ้าเทศกาลก็ห้าโมง
อ่า แล้วแต่ ก็แล้วแต่มันมีรถมีรถมาเสริมด้วย
ก็เรา อ่าเราก็แล้วแต่ผู้โดยสารด้วยเนาะเราก็เดี๋ยวเราก็จะได้โทรมาถามนะคะเดี๋ยวพี่โอขอเบอร์โทรค่ะ
ครับ ครับเบอร์ที่คิวไหมหรือเบอร์
อ่าใช่ใช่เบอร์ที่คิวค่ะเบอร์คนขับไม่เอา
เบอร์ อ๋อเอาตามนี้เลยครับผม
ใช่นี่ อ่า เบอร์โทรนะคะ ก็เบอร์กรุงเทพเนาะอันนี้กรุงเทพหมดไหมพี่
อ่าอันนี้กรุงเทพอันนี้ที่สอยดาวสองเบอร์
อ๋อ กรุงเทพก็ศูนย์แปดห้า ห้าเจ็ดสี่ ศูนย์สามห้าสามนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อลงไว้ใต้ใต้คลิปเนาะ
เก็บไว้เลยครับ
เดี๋ยวจะไม่ลืมลงนะเพราะว่า
อ่าเอาไว้เลยอันนี้เอาไว้เลยถ่ายรูปลงไปเลยก็ได้
ใช่เดี๋ยวพี่อ้อลืมลงไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วรถ พอมีคนไหมพี่โอ
อ่าเต็มอยู่ครับอันนี้มาเต็มเต็มครับ
เทศกาลเต็มแล้ววันธรรมดา วันธรรมดา
ก็ได้อยู่ครับได้สิบกว่าคนได้อยู่ครับ
อ๋อสิบกว่าคนก็ได้อยู่
ส่วนมากก็เต็มเกือบทุกวัน ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็คุยกับพี่โอแค่นี้ สิ่งที่ผู้โดยสารต้องการอยากรู้ก็คือ
ความปลอดภัย
รถ อ่า มีกี่โมง
ครับ
มีกี่โมง ค่าโดยสารเท่าไหร่แล้วก็รถหมดกี่โมงแค่นั้นเอง
ครับ เที่ยวแรกจากสอยดาวมาก็ตีสามครึ่งเที่ยวแรกเลยครับเริ่มตีสามครึ่งเลยหรือเช้ามืดเลยครับ
อ่าเริ่ม
คันสุดท้ายก็บ่ายสามโมงครึ่ง
ต่อ พี่โอเน้นอีกทีดิรถเราผ่านไหนมั่ง
ครับก็มีผ่านฉะเชิงเทราพนมสารคาม นะครับไปสระแก้วเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์ไปจนถึงสอยดาวครับ
อืม ก็สบายเลยเนาะผู้โดยสารที่จะไป วังน้ำเย็นอะไรก็ลงได้นะพี่เนาะ
ได้ครับผ่านเลยครับ
ลงได้นะคะ
คันนี้เลยครับ
อ่า โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่โอ
สายนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ อ่าสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางนะคะ ก็โทรไปสอบถามก่อนได้นะ แบบเหมือนมาจวนเจียนนะเนาะพี่เนาะ
ครับ
มาจวนเจียนเวลา ถ้ารอห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รอได้ไม่ตกรถนะคะ นี่มีเบอร์โทรด้วย อ่า ขอบคุณค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปที่พี่อ้อทำแนะนำรถในเส้นทางต่างๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วย จะได้เดินทางไม่ลำบากไม่มีการที่ ตกรถกันนะคะ ตกรถเราจะได้มีเบอร์โทรทุกทุกทุก ทุกทุกเส้นทางเนาะทุก ทุกวินนะเนาะถ้าเข้ามาดูนะคะ พี่อ้อยังทำไม่ครบนะ แต่สามารถสอบถามเข้ามาได้ พี่อ้อก็จะไปถามให้นะคะ สำหรับที่ไม่ยังไม่มีคลิปเนาะถ้ามีคลิปก็ช่วยพี่อ้อดูคลิปหน่อยจะได้มีคนดูเยอะๆนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วย จะได้มีเพื่อนกันอยู่หมอชิดนะคะ จะได้รู้จักเพื่อนที่หมอชิดเป็นเพื่อนกันนะคะ กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ